สวัสดีครับทุกคนครับเมื่อกี้มีปัญหาขัดข้องนิดหนึ่งครับก็เอาเป็นว่าเรามาเริ่มใหม่แล้วกันครับกับเรียกว่าหัวข้อ topic ในวันนี้ก็คือเป็นนโยบายของพรรคการเมือง พรรคก้าวไกลครับที่เกี่ยวข้องกับที่ดินทำกินครับบอกว่าต้องการออกเอกสารสิทธิ์ให้ครบถ้วนภายใน ห้า ปีว่าอย่างนั้นนี่เป็นเขาชูนโยบายด้านที่ดินที่ดอนครับ ของพรรคก้าวไกลนะครับก็ รายละเอียดเดี๋ยวมาไล่เรียงกันครับก็ก่อนหน้านี้ครับก็มีหลายๆพรรคการเมืองที่เริ่มชูนโยบายหาเสียงเลือกตั้งแล้วนะครับเพราะเพราะหลายคนก็ไม่รู้ว่าอาจจะอยู่ครบเทอมหรือเปล่าหรือมีอุบัติเหตุทางการเมืองหรือไม่อย่างไรแต่เอาง่ายๆครับ ปลายเดือนนี้นะครับ นะครับ ช่วงห่วงยี่สิบต้นๆเนี่ยนะครับวาระแปดปีครับปมร้อนนะครับ แปดปีจะได้ไปต่อนะครับ ภาษาอีสานแถวบ้านผมบอกว่าสิบไปต่อหรือสิบพ่อสมีนะครับก็เนี่ยครับปมวาระแปดปีพ้นจากความเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับก็ ก่อนหน้านี้นะครับที่ทำคลิปลงไปก็มีนโยบายเกี่ยวกับโฉนดราษฎรครับของรองอธิบดีกรมป่าไม้ที่ชูเรื่องประเด็นนี้หาเสียงเลือกตั้ง ครั้งที่จะถึงนี้แหละครับ แล้วก็พรรคเศรษฐกิจไทยของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าครับเจ้าของวลีมันคือแป้งนี่แหละครับก็ชูนโยบายเปลี่ยนคทช.ให้เป็นสปก.ครับซึ่ง ร้อยเอกธรรมนัสเองก็เคยกำกับดูแลสปก.ก็น่าจะพอมองอะไรให้เห็นภาพรวมถึง อยู่ในฝ่ายบริหารซึ่งดูแลที่ดินของรัฐด้วยเนี่ยก็น่าจะมองเห็นอะไรครับถึงได้ชูนโยบายนี้ในการหาเสียงเลือกตั้งนะครับ หลายคนก็ถามว่าคทช.คืออะไรคทช.ก็คือ ที่ดินคทช.พูดง่ายเป็นที่ดินที่ เข้ายึดถือครอบครองทำประโยชน์ได้ครับเข้ายึดถือครอบครองทำประโยชน์ได้แต่ไม่ได้กรรมสิทธิ์นะครับ ก็ตกทอดทายาทรุ่นสู่รุ่นเหมือนกันครับ และรัฐที่สำคัญรัฐรับรองสิทธิ์ให้ถูกต้องครับไม่ต้องถูกดำเนินคดีนะครับแต่ก็จะมีข้อจำกัดจำเขียนตามบริบท ตามจำนวนเนื้อที่โน่นนี้นั่นตามบริบทหน่วยงานที่เข้าไปรับผิดชอบแต่ มันเหมือนคทช.เนี่ยเป็นเหมือนหน่วยงานกลางครับเข้ามาบริหารจัดการที่ดินของรัฐทุกประเภทก็คือพ่อทุกสถาบันนั่นแหละครับ นะครับไม่ว่าที่สปก.อุทยานป่าสงวนป่าชายเลนราชพัสดุที่สาธารณประโยชน์ ไปทุกที่แหละครับคทช.นะครับผมถึงบอกว่าพ่อทุกสถาบันนะ ส่วนสปก.ก็รู้จักกันดีครับหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินก็ หลายๆฉบับก็ มีการปรับแก้ระเบียบเพื่อทำโน่นนี่นั่นอยู่พอสมควรแต่ ล่าสุดเนี่ยก็คือจะดันสุดซอยพรบปฏิรูปที่ดินและคุ้มครองพื้นที่เกษตรกรรมนะครับซึ่งมาแทนพรบปฏิรูปที่ดินฉบับเดิมนะครับ ส่วนจะดันเสร็จหรือไม่เสร็จหรือมีอุบัติเหตุทางการเมืองก่อนก็ ดูกันนะเพราะถ้าตามไทม์ไลน์ที่เขาวางไว้เขาจะเอาเข้าที่ประชุมสองสภาและดันให้เสร็จก่อนการเลือกตั้งนะครับ ว่าอย่างนั้นนะอ่ะทีนี้เรามาเข้าเรื่อง พรรคก้าวไกลกับนโยบายปลดล็อกที่ดินทำกินนะครับ พรรคก้าวไกลชูนโยบายอะไรบ้างนะครับ ก็คือหนึ่งครับนโยบายของเขาก็คือปลดล็อกที่ดินทำกินครับ โดย เร่งรัดการทำงานครับมีเวลาแล้วเสร็จ มีกรอบเวลาชัดเจนนะครับ สาระสำคัญครับหลักใหญ่ใจความของนโยบายก็คือจะมีการจัดตั้งกองทุน ตรวจสอบข้อมูลการใช้ประโยชน์ในที่ดินและออกเอกสารรับรองสิทธิ์ในที่ดินเนี่ยกองทุนนี้จะมีประมาณหมื่นล้านบาทนะครับเพื่อเพื่อพิสูจน์สิทธิ์และออกเอกสารสิทธิ์ให้ครบถ้วนทั้งหมดทั่วประเทศ ภายในห้าปีนะเขาว่ากันว่านะครับได้หรือไม่ได้ผมไม่รู้ครับตัวนี้เขาชูมานะครับ สองก็คือการตรวจสอบข้อมูลการใช้ประโยชน์ที่ดินนะครับ ต้องใช้หลักฐานทางราชการและวิชาการหลักฐานทางวิชาการอย่างรอบด้านรวมทั้งหลักฐานทางประวัติศาสตร์เทคโนโลยีนะครับ ต่อมาครับสามครับดำเนินการออกเอกสารรับรองสิทธิ์อย่างถูกต้องตามกฎหมายสำหรับพื้นที่ที่ผ่านการตรวจสอบแล้วเนี่ยให้ออกเอกสารสิทธิ์ได้เนี่ยและ ระบบเขาจะมีระบบการรับรองการบริหารจัดการที่ดินของชุมชนท้องถิ่นเพื่อให้ประชาชนมีความมั่นคงในท้องถิ่นและสามารถเปลี่ยนการถือครองที่ดินได้ในอนาคต ภายใต้เงื่อนไขที่กฎหมายหรือนโยบายกำหนดนะครับ แล้วก็ประเด็น สุดท้ายครับ ออกเอกสารรับรองสิทธิ์ในพื้นที่อนุรักษ์นะครับจะมีการกำหนดเงื่อนไขการใช้ประโยชน์ในที่ดินและ เงื่อนไขเขาจะมีการกำหนดเงื่อนไขการใช้ประโยชน์ในที่ดินให้เหมาะสมนะครับกับสภาพและ ภูมินิเวศแห่งท้องถิ่นเพื่อวัตถุประสงค์ในการรักษาความสมดุลของระบบนิเวศและวัฒนธรรมของพื้นที่ และเกี่ยวกับนโยบายชนเผ่าก็เอาเฉพาะเกี่ยวกับที่ดินที่ดอนรู้สึกว่าเขาจะดัน ท้องถิ่นให้เป็นหน่วยงานหลักในการแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินนะครับ หรือการพิสูจน์สัญชาติหรือสถานะของบุคคลแต่หลักๆก็คือ การแก้ปัญหาที่ดินทำกินหรือว่าดำเนินการให้ท้องถิ่นต้องมีอำนาจเป็นของตัวเองว่าอย่างนั้นนะตัวนี้เป็นนโยบายที่เขา ชูมาอาจจะยัง ไม่ได้ชูแบบเป็นรูปธรรม ในห้วงเวลาที่มีการเรียกว่าหาเสียงเลือกตั้งอาจจะเพิ่มประเด็นใหม่ๆมาก็จะนำมาไล่เลียงหยิบยกมาเล่าสู่กันฟังครับหรือท่านที่กำลังรับชมรับฟังรับรู้นโยบายของพรรคการเมืองไหนมาบ้างก็เอามาแชร์มาผมจะได้มาทำมา เผยแพร่ต่อนะ โอเคนะครับ อยากได้นโยบายแบบไหนกันกันบ้างเอ่ยนะครับอันนี้ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับสำหรับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ